สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแจกแซมไว้ภาษาไทยเอ่อ เป็นของเอ่อ JohnPeria แล้วก็ของอีโคคือเอ่อเทพเจ้าในการเขียนสคริปต์นะฮะ โอเค อันดับแรกในการกด เอฟ สิบ เปิดเอ่อ setting เมนูขึ้นมาเลยของแซมไว้เลยฮะในการกด เอฟ สิบ ขึ้นมา สิบเอ็ดดีพูดผิดครับ <laughs> ก็ส่วนมีส่วนทั่วไปก็จะมีคือการตั้งค่าของก็จะมีปิดเปิดไมค์นะฮะโอเค ระดับเสียงก็เลื่อนซ้ายขวาได้เลยนะฮะในการใช้ในการคลิกซ้ายแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาในการระดับเสียงนะ ส่วนความลื่นไหลก็เออมันแล้วแต่ว่าเป็นไงผมก็ยังไม่เคยรู้เหมือนกันว่ามันใช้ได้ความคืออะไร ส่วนกล้องความถี่ต่ำผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือขนาดแล้วก็พิกัดแล้วก็อะไรไม่รู้ก็ช่างแม่งมันไปฮะ ขอ reset ก่อน แล้วส่วนไมโครโฟนก็จะมีเปิดปิดไมโครโฟนนะ แล้วก็ระดับการพูดนะ ระดับเสียงพูดก็คือตรงนี้ โอเค ขอ reset เป็นแบบเดิมนะ ส่วนตรงนี้ก็คือไมโครโฟนของคุณนะ อย่าลืมเสียบไมโครโฟนของคุณด้วยนะ ส่วนตรงนี้ก็คือทดสอบเสียงผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้กันอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็คือขนาดเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ปิดกั้นก็เคยพวกแบบ ไอ ดี ผู้เล่นอะไรเนี่ยก็คือแบบสมมุติเราอยากแบบเอออยากจะปิดเสียงไมค์ใครแล้วก็ คลิกไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ผู้เล่นก็จะอยู่ในแบ็คลิสต์นะฮะในการปิดเสียงไมค์โอเค สมมุติเราจะสมมุติเราอยากเอออยากแบบ ยังไงอะอยากจะอยากแบบไม่อยากปิดเสียงไมค์แล้วแล้วก็คลิกไอ้ตรงที่อยู่ในแบ็คลิสต์ก็กดคลิกไปเลยเท่านี้ก็สามารถ ก็เสียงก็กลับคืนกลับมาแล้ว โอเคก็แค่นี้ในการปิดเอ่อในการปิดเปิดแล้วก็แบ็คลิสต์แล้วก็การตั้งค่าไมค์เป็นเวอร์ชันภาษาไทยของแซมไว้นะโอเค